สวัสดีครับ ผมตี๋ธนพลนะครับผมรับบทเป็นน้องสายลมครับ
สวัสดีครับ มาสุนะครับรับบทเป็นคุณหมอนับหนึ่งครับ
ครับผมก็ในบทละครของตี๋นะครับ ก็จะเป็นหนุ่มน้อยวัย 19 ปี เป็นนักศึกษาที่แบบ เขาเรียกว่า ป่วยทางโรคมีโรคทางจิตใจต้องได้รับการรักษาครับผมกลัวการสัมผัสกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจนมาเจอคุณหมอท่านหนึ่งครับ ที่เขาแบบ เห็นเราแล้วรู้สึกอาจจะเอ็นดูแล้วก็สงสารและอยากจะช่วยรักษาครับผม
ใช่ครับผมก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับ ปั่นไปให้ถึงรัก LOVE Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักนะครับผมก็จริงๆในเรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอนะครับเป็นจิตแพทย์ที่ได้มาเจอกับคนไข้คนหนึ่งที่มีอาการที่แปลกมากๆไม่เหมือนใครเลยมีอะไรบางอย่างที่แบบ
ครับ
เราไม่เคยเจอคนไข้แบบนี้มาก่อนนะฮะเขาถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ครับผมแล้วก็พยายามอยากจะ หาวิธีที่ช่วยรักษาเขาให้ได้นะครับตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ รู้สึกทุกอย่างใหม่ ใหม่มากๆสุดๆครับ
มีตื่นเต้นครับ มีตื่นเต้น แล้วก็มีเขินด้วยครับ ก็ feel ตัวละครของเราเวลาเข้ากันก็เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเคมีที่ใหม่มากๆ ประสบการณ์เราเก๋าเกมนี่แต่ว่าความรู้สึกของเราเป็นแบบความรู้สึกใหม่ๆท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นเคมีของเราใหม่ๆ ก็อาจจะชื่นชอบเลยครับ สกอตแลนด์
มีเขาขี่หลังไปด้วยหรือเปล่าซ้อนท้ายไปด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
มีไหม
ต้องมีคนไปด้วย
ถ้ามีคนไปด้วยไปบนยอดดอยดีไหม
ยอดดอย
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
โอ้โห ของตี๋ฮะ ปั่นพาเขาไปช้อปปิ้งมินิมาร์ทแล้วกันครับ ไปซื้อของกิน เติมพลังก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่นต่อ
เป็นซีนที่นั่งคุยกันบนเรือ แล้วก็ล่องไปเป็นการปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างกันนะครับเป็นซีนที่ประทับใจเนาะมัน feeling มันดีมากเลย
อืม ครับ
feeling ทุกอย่างมันกู๊ดมากครับ
คุณตี๋ก็ จะเป็นซีนเขาเรียกว่า มันเราอาจจะยังเล่าไม่ได้ เป็นซีนที่มีการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ของตัวละคร ตี๋รู้สึกว่า มันถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มรักใครมากแล้วจริง ๆ อะไรเงี้ยแล้วความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนไปความรู้สึกแบบเนี้ยมันทำให้ เราประทับใจมาก
ก็ฝากด้วยนะครับ Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับผมก็ จะ on air ช่วงประมาณปลายปีหรือต้นปีนี้เดี๋ยวรอติดตามดูกันนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเกิดเอาแบบใกล้ๆเลยก็ IG Love Like a Bike นะครับหรือ IG ของตี๋นะครับแล้วก็ IG ของมาสุก็ได้ครับ
ครับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับซีรีส์ทั้งหมดนะครับผม
ใช่ครับ
เรียบร้อยไป ไม่ป่อนะครับผม TE_JARUJI ตีจารุจินะครับผม谢谢你们。